สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขสุขคนสมองสบอน สบายดียามแรงเด้อจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกวันนี้ยินดีรับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้องไม่ตากันยากพี่น้องเอ้ย งูหน้างูหลังบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป เข้าครัวพี่น้องจ้าลวกผักกาดดอกเทียน พระเจ้ามาส่งเมื่อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยลูกหักซื้อให้แหละ ลูกสาวกกซื้อให้ ลวกผักกาดจ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยผักพริกดิบ อันนี้ลาบขม ลาบขมขมพี่น้องมาแต่ดงเขาเจ้า จะแบ่งให้ กับถั่วแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย มาเดิมมาเด้ออาหารแรงบ้านเฮาแบ่งเอาผักกระเด้าหน่อยหน่อยหนึ่ง
เอากระเจียวแต่ว่า
มากินกับลาบสิน
กระเจียวแต่ว่าจะอม
เด้นี่แจ่ว
เจียวมันสิแซ่บบ่
นี่ ป้า
เจียวพริกดิบแห้งแซ่บ
เออ กินกับหยัง โอ้ยแจ่วพริกดิบนี่นะแจ่วปลาแดกนี่นะ จ้ำกับพริกลวกมันเลยผักลวกมันเลยแซ่บก็ได้
อยากกินอ่ะ
คือบ่มีบักเขือใส่บ่
แม่ ก็อยาก
คือบ่มีบักเขือเทศใส่
ใส่นะจ๊ะ
เจียว
อ๋อบ่ได้บ่ได้นั่นบ่ได้ มกใส่ เขือเทศอยู่ต้นไหม
สุกก็ได้
เออเอาสองสามกลาง มักทั่วกับบ่แม่นมันเฒ่าแล้วบ่อยู่ในสวนน่ะ
อยากบ่เห็นมีบักเขือค่ะ
สองหมาก
งานเลยนะจ๊ะ
อ้าแล้วบ่ต้นมะเขือน่ะ
อยากกินบ้าง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อโอ้ผักสะเดาขมๆกินกับลาบขมๆเข้ากันอำลำแซ่บๆนำกันทุญาปลาลุงหน่อยลูกป้าใส่โบอีโพ ทุญาปลาลุง
อ้าปาก
ขมนะ
อาปาก
โศกหน่อยเอ้ยไปกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปเวียกได้พี่น้องเอ้ย
มันไม่อยากที่ใช้คือบ้าบ่
คือบ้าเอาวะ
โอ้
ไอ้เวียกอยู่ไซคือบ้าบ่
<laughs> ไปพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน มาเด้อพี่น้องกินเด้อเด้อ ฮะ
กินของกัน
อ้าวบ้านนี้กินได้นะกินกับลาบซีนนะ
บ่เผ็ด
มันเพชร
มันบอกเผ็ด
เพชร
ให้บ้าไปเลยค่ะมาคืนเลย
นี่นี่นี่ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนี่เอานี่จับปลาแดก
เอาค่อย มันไม่ง่ายเลย
เผ็ดบ่
ยัง ตัวไปเลย
อ้าวโศกหน่อยว่าบอกกินนี่บ้าน กินหยังบ้านนี่ลูก จะกินหยังกินไข่บ่ ฮะ อ้าว
ซื้อไข่มาต้ม
โชคดีเอ้ยโชคดี กินหยังก็บ่แล้วบ้าน แต่สิไปหาให้ กินเถอะ
เอาหมี่นะปะ
หนูไม่ชอบกิน
โอ้ยกินข้าวแรกกันเบิ่งได้
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืม
นั่นไง
ว้าว คม ตกตกตก
นี่ติด
อืม
ใส่เสียงที่ผ้าว่าใส่เสียงที่ผ้าว่า
อืม
โชคสิกินบ่ข้าวจีลูก แม่สิจีข้าวให้อะบ่ ฮะ
กินข้าวจี่เนาะแม่ข้าวจี่ข้าวจี่ใส่น้ำตาลน้ำหวานเนาะแซ่บเนาะ ใส่เกลือเนาะ ฮะ
เป็นยังก็
กินข้าว ไข่บ่มี เขา ไข่เป็ดเบิดกินข้าวจี่เอานะมื้ออื่นจะไปซื้อไข่นะ ซื้อไข่ กินไข่
ส่งหน่อยบ่แล้วแล้วส่งหน่อย
มียังกิน
อยากกินไข่ละบาด อันนี้เด้อแม่สิไปซื้อให้เด้อแม่สิไปเอาเด้อไข่เด้อ
ตอนนี้แหละให้แม่ไปซื้อให้มา
แม่สิไปเอาบ่ครูแม่สิไปเอาอยู่คอก
เบิดแล้วเบิดแล้วไข่ห่อบ่มี
บ่แม่สิไปเอาไข่เป็ดอยู่คอก เพื่อนนู่นบ่มีไข่
อืมแล้วนู่นไข่เบิดแม่ไปเอาอยู่คอกที่มาถ่ายเฮือน
ไข่เบิด อืม
บ่ไปกะยางบ่ย่านบ่พี
เพื่อนนู่นแม่ไปมาแล้วบ่มีไข่เพื่อนนู่น
ไปจะไปกลางคืนแม่ไปเอาคอกคอกเป็ดพุ่น
เออแม่สิไปเอาคอกเป็ดจานให้
ตอนนี้แหละ
ว่าต้มหม้อเนี่ยต้มให้ เอาหนึ่ง น้ำดูสิทอดนะบ่สิกินบ่ทอด
อันนะ ผักพ่อ
ชอบกิน ชอบกิน
มันบุกไป
เพราะดังก็ได้ออกไปซื้อก็ได้ เอ้ยแม่สิมาแล้วบ่ปักยางบ่ย่านผีบ่อุ้ย
เอาไปแล้ว
เจ้าเต้เหมือนล่ะ
ที่แรกเราว่าสิหยิบธงให้เลย
เหมือนเลย
มันอันนั้น มันมันอันจักสิว่านะ มันหนาแล้วบ่หยิบ เฮ้ย หายไปไหนหมด กินด้วย
มันเป็น
เดี๋ยวมาได้กินข้าวแลงพ่อหมูพี่น้องเอ้ย ย่อผ้าขาวมา
คือบอสีแดง
มันแดงมันเพชร
เพชรเป็นบ้าขนมมันนี่เป็นเพชรสีแดงอ่ะมันบ่สมสีนี้มันอยากสม
ย่อผ้าขาวมาช่วงห้อง
เออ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 แสบแสบแสบ
บอกกิน โชคดีบอกกินงอก บอกกินไข่
ขวดตาย
ต้องเราไปซื้อไข่ฮะ
อืม บ่ได้บ่ได้แทกเพื่อกินอิ่มเนาะ แม่ โผ
มันเงียบไปลูกไหมลูก
ไม่ใช่ฝันลุง
บ่เห็นจำ
อืม
ปี ปีปี เป็นไพ่
สีเทาเลยนะมันสีเขียว สีเทาเขียวหน่อยหนึ่ง
ยังมองไม่ชัด
พุ่งว่าเพื่อนยืนมาจับมันไม่หกคนแล้วอ่ะ ถ้ากระบะมันเรา
มันดีใช่
อืมกันเหรอ
เออ
ไปสูบบุหรี่ไปละเรา
น่ากลัว
เป็นไงบ่ต้องไร กับบุหรี่แล้วละ
เปาะเบิด
มันก็ นึกว่านึกว่ารุ่นอะไรน้อย มันแหละมันรุ่นดอนนี่
โอ้สิอะไรเนาะอีหยังดิ
เอ้า ขนมคาโก
ขนมลูกอม
อืม เอาตะวันบ่
ตะวันยังกินจนเบื่อเลยสุ ตะวัน เอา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 
อยากกลับไป เนี่ยหันของคน แซ่บพี่น้องลวกผักจ้ำแจ่วปลาแดก ลาบขมๆกินกับผักกะเดาขมๆเข้ากันอำลำ อันนี้ก็สมมาพาควรละมาตาขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี